สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ภัทรพล กาญจนพิพัฒน์กุล จากแผนกอายุรกรรมระบบประสาท โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับการรักษาไมเกรนครับ เพื่อที่จะให้แพทย์ใช้ทุนนะครับ มีความมั่นใจนะครับในการที่จะวินิจฉัยและรักษาโรคไมเกรน ซึ่งเป็นโรคปวดศีรษะที่พบได้บ่อยในเวชปฏิบัติครับ เนื้อหาข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับนำมาจากแนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัยและการรักษาปวดศีรษะไมเกรนครับ ซึ่งออกโดยชมรมศึกษาโรคปวดศีรษะแห่งประเทศไทยครับเพิ่งออกมาเมื่อปี 2565 นี่เองนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อยากจะดาวน์โหลดฉบับเต็มนะครับ ผมได้ขึ้น QR code ไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ สิ่งที่ผมอยากเน้นหลักการแรกเลยครับ คือการวินิจฉัยปวดศีรษะไมเกรน เราต้องแยก secondary headache ออกก่อนเสมอ โดยวิธีที่เราจะแยกนะครับ เราใช้วิธีการจำคือ Snoop P S N O O และ 4P ครับ โดยตัวที่ 1 S หมายถึง systemic symptoms เราต้องซักประวัติครับเกี่ยวกับประวัติของการป่วยเป็นมะเร็งนะครับ การทานยา หรือโรคประจำตัวที่อาจจะเป็น immunocompromised host อาการต่างๆ เช่น มีไข้ chills เหงื่อออกกลางคืน อาการปวดกล้ามเนื้อ หรือ weight loss ครับ ต่อมาคือ N ครับ หมายถึง neurological deficit นั่นคือเราต้องซักประวัติครับว่าคนไข้เนี่ยเขามีอาการทาง neuro ที่บกพร่องอะไรไปบ้างนะครับ เช่น weakness sensory loss ataxia diplopia หรือมีตาดับเป็นช่วงๆ ที่เราเรียกว่า transient visual obscuration ซึ่งเป็นลักษณะของ increased intracranial pressure หรือมีลักษณะ pulsatile tinnitus ครับ O ตัวแรกหมายถึง onset ครับ onset ที่เป็น sudden onset นะครับ เราต้องสงสัย secondary headache นะครับ และโดยเฉพาะ thunderclap headache นะครับ ซึ่ง definition ของ thunderclap headache เนี่ยหมายถึงอาการปวดซึ่ง reach maximum intensity นะภายใน 1 นาทีครับ O ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือ onset เหมือนกัน แต่อันนี้เราหมายถึงอายุครับ โดย onset ที่มีอายุเยอะๆเนี่ยทำให้เราสงสัย secondary headache มากขึ้น โดยเฉพาะอายุมากกว่า 65 ปีครับ P ตัวแรกนะครับหมายถึง pattern change นะครับ pattern change หมายความว่าคนไข้เนี่ยอาจจะมีอาการปวดศีรษะมาเป็นๆหายๆอยู่แล้ว แต่ในวันนี้เขามา present ด้วยอาการปวดศีรษะที่มี pattern เดิมครับ P ตัวที่ 2 หมายถึง precipitating factors นะครับ สิ่งที่เราอยากจะให้ซักประวัติเพิ่มเติมคืออาการปวดเขาเนี่ย relate กับการทำ Valsalva maneuver หรือเปล่า เช่น การกลั้นหายใจ การเบ่งอุจจาระนะครับ หรือ relate กับ postural change หรือเปล่านะครับ เช่น ลุกแล้วยืน นั่งแล้วนอน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ P ตัวที่ 3 หมายถึง papilledema ครับ โดยคนไข้ที่มี papilledema เนี่ยเราก็อาจจะเจอจากการ screening จากการตรวจตานะครับ โดยปกติเนี่ยคนไข้ที่มี papilledema เนี่ยเขามักจะมี VA ที่ปกตินะครับ และ P ตัวสุดท้ายคือ pregnancy ครับ ถ้าเกิดคนไข้นะครับกำลังตั้งครรภ์อยู่และมี new onset headache นะครับ ในขณะที่เขาตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้อง rule out secondary headache ออกก่อนเสมอครับ หมอนะครับได้ใช้ Snoop Key ในการแยก secondary headache ออกก่อนไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูครับว่าเกณฑ์การวินิจฉัยปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จากที่เอามาให้ดูก็คือโชว์ตามตารางเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะเน้นคืออาการปวดศีรษะนะครับไมเกรนเนี่ย มันมักจะปวดซีกเดียวแต่ไม่เสมอไปครับ อาจจะเป็นปวดสลับข้างก็ได้ และลักษณะการปวดของปวดศีรษะไมเกรนที่อยากจะให้คุณหมอซักนะครับ คือลักษณะการปวดเนี่ยมันจะเป็นปวดตุ๊บๆนะครับซึ่งปวดตามชีพจรนะครับ รู้สึกตุ๊บนะครับ และความรุนแรงของการปวดนะครับ มันต้องมีความรุนแรงที่มากจนรบกวนการทำงาน หรือบางท่านเนี่ยไม่สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับ ขณะที่มีอาการปวดเนี่ยอาจจะมีอาการอื่น เช่นคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งอยากให้แพทย์ทุกท่านนะครับซักประวัติเกี่ยวกับการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ เพราะว่าโดยโรคเช่น tension headache นะครับ หรือ Office syndrome เนี่ยมันมักจะไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งต่างจากในไมเกรนที่เราจะพบบ่อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ phonophobia และ photophobia คืออาการปวดศีรษะเนี่ยมันจะเป็นมากขึ้นเมื่ออยู่ในที่ที่เสียงดังนะครับ หรือว่ามีแสงจ้าๆครับ ต่อมานะครับ เมื่อคุณหมอมีความมั่นใจว่าคนไข้คนนี้น่าจะเป็นไมเกรนจริงๆนะครับ เราก็จะเข้าสู่การรักษาครับ การรักษาเนี่ยมันมีการรักษาแบบฉุกเฉินและการรักษาแบบทั่วไปนะครับ สิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้คุณหมอทุกท่านนะครับซักประวัติก็คือว่าแม้คนไข้จะเป็นไมเกรนอยู่แล้วนะครับ ลักษณะการปวดเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะการปวดแบบเดิม เมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้มี pattern change ของการปวดไปนะครับ เราต้องมา rule out secondary headache ออกก่อนเสมอ แม้เขาจะมี underlying migraine อยู่แล้วนะครับ อย่าลืมที่จะซักประวัตินะครับว่าคนไข้ไมเกรนเนี่ยเขากินยาอะไรมาบ้างแล้วนะครับ เพื่อเราจะได้เลือกยาให้เขานะครับ โดยไม่ซ้ำกับกลุ่มยาเดิมนะครับ และก่อนจะให้ยาเนี่ยต้องซักประวัติการแพ้ยาเสมอนะครับ จากตารางนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับที่นำมาจาก guideline ของโรคปวดศีรษะไมเกรนนะครับ จะเห็นว่ามียาอยู่หลายชนิดเลยนะครับ ที่เราแนะนำให้ใช้แก้ปวดในกรณีฉุกเฉินนะครับ โดยที่แนะนำนะครับคือยาคีโตโรแลกนะครับ โดยฉีดขนาด 30-60 มิลลิกรัม IV ครับในคนไข้ที่มีการปวดศีรษะแบบไมเกรนนะครับและคนไข้นะครับที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับเราอาจให้ยา metoclopramide นะครับหรือ Plasil นะครับโดยให้ขนาด 10 มิลลิกรัม IV นะครับยาตัวนี้ต้องให้อย่างช้าๆนะครับอย่าให้แบบ push เร็วนะครับเพราะว่าอาจจะเกิด extra pyramidal side effect ได้นะครับโดยยา 2 ตัวนี้นะครับก็เป็นยาหลักที่เราสามารถให้การบริหารยาได้ที่ห้องฉุกเฉินของเราครับ ต่อมาคือการให้การรักษาหากมีอาการปวดศีรษะ ในกลุ่มนี้คือคนไข้ที่จะมา visit เราที่ OPD ครับ โดยคุณหมอทุกคนนะครับจะต้องมีการเลือกยาที่เหมาะสมกับคนไข้ โดยผมแนะนำให้เลือกยาที่มีการออกฤทธิ์เร็ว และออกฤทธิ์ครอบคลุมทั้งวัน และพยายามใช้ยาให้น้อยที่สุดที่ควบคุมอาการได้ครับ เพราะว่าการที่เราใช้ยามากเกินไปเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงที่คนไข้จะได้รับ side effect ของยามากขึ้น การที่เราเลือกยาดีและเหมาะสมกับคนไข้เนี่ยมันจะลดการมาก่อนนัดลด OPD burden นะครับแล้วก็ลดการมา visit ที่ห้องฉุกเฉิน ชนิดของยาแก้ปวดที่แนะนำนะครับมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกันนะครับ คือ 1. ยาแก้ปวดทั่วไป แนะนำให้คุณหมอนะครับใช้กลุ่มนี้ก่อนเสมอในคนไข้ที่วินิจฉัยไมเกรนนะครับ ต่อมาคือยาแก้ปวดเฉพาะไมเกรน ซึ่งยากลุ่มนี้นะครับเราจะใช้ในกรณีที่เราใช้ยาแก้ปวดทั่วไปแล้วไม่ได้ผลคนไข้มีอาการปวดมากขึ้น ยากลุ่มนี้เป็นยาที่มีผลข้างเคียงเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเริ่มยานะครับควรต้องมีการประเมินก่อนว่าเขาดื้อต่อยาแก้ปวดทั่วไปจริง และหลังจากเริ่มยานะครับก็ต้องมีการตรวจติดถี่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ใช่นัด 3 เดือนนัด 4 เดือนนะครับ เพราะยาเนี้ยมันจะมีผลข้างเคียงขึ้นได้ครับ ตารางนี้นะครับคือตารางที่แนะนำให้คุณหมอนะครับจ่ายให้กับคนไข้ในคนไข้ที่มีภาวะปวดศีรษะไมเกรนที่ OPD ของเราครับ โดยสิ่งที่อยากจะเน้นคือชนิดของยาและโดสของยาเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราให้โดสไม่ถึงเนี่ยอาการปวดศีรษะเนี่ยก็จะไม่ทุเลาลงภายในระยะเวลาอันเร็วนะครับ โดยยาตัวแรกนะครับ ถ้าคนไข้เนี่ยเขาไม่ได้มีอาการปวดที่รุนแรงนะครับ แนะนำให้ใช้ยาพารานี่แหละนะครับ โดยให้ขนาด 1,000 มิลลิกรัมนะครับ ให้ซ้ำได้ทุก 4-6 ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับ ยาที่อาจจะให้แนะนำคือเป็นยากลุ่ม NSAID ครับ โดยใช้ไอบูโปรเฟนหรือนาพรอกเซนโซเดียมนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยอาจารย์ชอบที่จะใช้ตัวนาพรอกเซนโซเดียมครับ เพราะว่าออกฤทธิ์เร็วนะครับ แล้วก็มี time to peak นะครับ onset ของยาเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ โดยนาพรอกเซนที่เราแนะนำเนี่ยเป็นขนาด 500 มิลลิกรัมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเม็ดปกติเนี่ยมันจะประมาณ 250-275 นะครับ ซึ่งเราก็ต้องให้ 2 เม็ดหากเขามีอาการปวดรุนแรงนะครับ เพื่อที่จะให้อาการปวดของเขาเนี่ยสงบได้เร็วนะครับ หรือ diclofenac ก็ได้นะครับ ซึ่งเราต้องให้ขนาด 50 มิลลิกรัมนะครับ ไม่ใช่ 25 มิลลิกรัม ต่อมาเนี่ยก็คือเป็นยาแก้ปวดเฉพาะไมเกรนนะครับ คือ sumatriptan นะครับ ตัวนี้โรงพยาบาลเรามีนะครับขนาด 50 มิลลิกรัม และยาแก้ปวดที่เป็นกลุ่ม ergotamine นั่นคือ ergot ครับ ซึ่งในยาแก้ปวดใน 2 กลุ่มนี้นะครับอาจารย์อยากจะให้คุณหมอนะครับ ใช้ยาแก้ปวดในส่วนของยาแก้ปวดทั่วไปดูก่อนนะครับ เนื่องจากว่า sumatriptan และ ergotamine เนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดที่ดีก็จริงนะครับ แต่ว่ามันมีผลข้างเคียงที่เราอาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับ ผลข้างเคียงของยานะครับ ก็ได้โชว์ในตารางนี้เลยครับ แน่นอนว่ายาเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ มันก็มีโทษเหมือนกันนะครับ ยากลุ่มพาราหรือ acetaminophen เนี่ยก็ต้องระวังในคนไข้ที่เป็นโรคตับนะครับ แล้วก็มันมี maximum dose ก็คือเราไม่ควรรับประทานเกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อวัน ยาในกลุ่ม NSAID นะครับ เช่น naproxen หรือ diclofenac ibuprofen ยากลุ่มพวกนี้มันกัดกระเพาะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสั่งยากลุ่มนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องแนะนำคนไข้ว่าให้เขารับประทานหลังอาหารทันที หรือรับประทานน้ำตามเยอะๆนะครับอย่างน้อยประมาณ 2 แก้วนะครับ หรือในคนที่มีประวัติเป็น GI bleed เนี่ยต้องหลีกเลี่ยงยาในกลุ่มนี้นะครับ หรือเราต้องจ่าย PPI ควบคู่ไปด้วยนะครับ ส่วน ergotamine กับ triptan ยากลุ่มพวกนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการหดตัวของหลอดเลือดนะครับ ซึ่งเราต้องระวังครับในคนไข้ที่เขามีประวัติของเส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดสมองตีบนะครับ หรือคนไข้ที่มีความดันโลหิตสูงครับ ซึ่งยากลุ่มนี้เป็นยาที่อาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงอย่างเงี้ยได้มากทีเดียวครับ ซึ่งเราต้องเฝ้าระวังและเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด ผมนำสไลด์นี้มาให้คุณหมอทุกคนดูนะครับ เพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักผลข้างเคียงของการจ่ายยา ergot นะครับ หรือ ergotamine นะครับ ก็คือภาวะ ergotism จากภาพเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยคือมีลักษณะเป็น gangrene นะครับของบริเวณมือนะครับ ซึ่งอันนี้มันเกิดจากการที่ยา ergot เนี่ยมันทำให้เกิดการ constrict ของหลอดเลือดนะครับ ซึ่งทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนปลายเนี่ยน้อยลงนะครับ และยังทำให้เกิดนะครับภาวะที่มีอาการ chest pain ได้นะครับ ต้องระวังในคนไข้ที่เขาเป็น MI อยู่แล้วนะครับ หรือคนไข้ที่เขาจะเสี่ยงต่อภาวะ MI นะครับ การอื่นก็คืออาจจะมี muscle pain ได้นะครับ หรือบางคนนะครับก็มีมือเท้าเย็นนะครับ หรือบางคนอาจจะมาเป็นมากเลยคือมี sympathetic hyperactivity จนเกิด cardiac arrest ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยยา ergot นะครับสำหรับแพทย์ใช้ทุนนะครับ ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ choice แรกๆนะครับ ที่เราจะให้ในคนไข้ไมเกรนนะครับ เนื่องจากว่ายากลุ่มนี้เนี่ยมันมีผลข้างเคียงเยอะ และมียากลุ่มอื่นที่อาจจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อเราแนะนำการใช้ยากับคนไข้แล้วนะครับ คุณหมอจะต้องแนะนำการดูแลในการที่หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นไมเกรนด้วย โดยสิ่งกระตุ้นที่เราพบบ่อยนะครับ คือ แสง สี เสียง กลิ่น การมีประจำเดือน การรับประทานคาเฟอีน ช็อกโกแลตนะครับ แสงเยอะๆนะครับ กระตุ้นแนะนำใส่แว่นกันแดด นะครับ เสียงดังๆนะครับ แนะนำอยู่ในที่ที่มืดๆนะครับ หรือว่าเสียงเงียบๆนะครับ กลิ่นน้ำหอมนะครับ หรือว่ากลิ่นอาหารฉุนๆ อาจจะกระตุ้นไมเกรนได้ ครับ การมีประจำเดือน ก่อนมีประจำเดือน และขณะมีประจำเดือนกระตุ้นไมเกรนได้ และการรับประทานคาเฟอีนที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป เช่น วันนี้ไม่ได้กินกาแฟก็จะกระตุ้นไมเกรนได้เหมือนกัน และการรักษาแบบไม่ใช้ยาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีการ approve มาแล้วว่าได้ประโยชน์ก็คือการฝังเข็มครับ ในการรักษาไมเกรนเลยคือการใช้ยาป้องกันการปวดศีรษะไมเกรน คนไข้บางกลุ่มนะครับ เราให้ยาที่เหมาะสม โดสที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นแล้วก็ตามนะครับ คนไข้เขาก็ยังมีการปวดศีรษะอยู่ ยาที่เราต้องให้ต่อไปคือยาที่ป้องกันการปวดในวันถัดๆนะครับ โดยเราจะเลือกใช้ยากลุ่มนี้นะครับในคนไข้นะครับที่เขาใช้ยาแก้ปวดนะครับ กลุ่มพาราหรือ NSAID นะครับ ติดต่อกันมากกว่าครึ่งปฏิทินหรือ 15 วันต่อเดือนนะครับ หรืออาการปวดของเขานะครับใน 1 เดือนเนี่ยมีอาการปวดประมาณ 4-7 วันขึ้นไปนะครับ เราต้องมาคิดกันแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขารับประทานยาแบบนี้ถี่ไปนะครับ มันก็อาจจะเกิดความเสี่ยงต่อการเกิด side effect ของยามากขึ้น จึงต้องให้ยาป้องกันการปวดศีรษะไมเกรนครับ จากตารางนะครับได้แสดงยาป้องกันการปวดศีรษะไมเกรนที่แนะนำให้เลือกใช้ในคนไข้ที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนครับ โดยก็มีกลุ่มหลายกลุ่มด้วยกันนะครับมีกลุ่มยากันชัก กลุ่มยา beta blocker นะครับ โดยการเลือกยาแต่ละชนิดเนี่ยเราต้องพิจารณาในผู้ป่วยแต่ละคนด้วยนะครับ สำหรับผมเองนะครับ ผมจะดูก่อนเลยนะครับว่าคนไข้เนี่ยเขามีข้อห้ามในการใช้ยาในกลุ่มนี้หรือไม่นะครับ เช่นในคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ อาจจะต้องระวังการใช้ยา beta blocker นะครับ หรือในคนไข้ที่มีภาวะ depression อยู่แล้วนะครับ ตัวการให้ยา beta blocker นะครับ อาจจะไปกระตุ้นภาวะ depression ให้แย่ลงได้นะครับ ซึ่งสมมุติถ้าคุณหมอนะครับอยากจะเลือกใช้ยา beta blocker นะครับ ก็แนะนำ propranolol นะครับ จะเห็นว่าโดสที่ใช้เนี่ยเป็น 20-40 มิลลิกรัมนะครับ วันละ 2 ครั้ง และต้องมีการ titrate เพิ่มโดสขึ้นทีละช้าๆนะครับ ในแต่ละ visit ที่เราเจอคนไข้เนี่ยอย่าลืมคลำ pulse คนไข้ด้วยนะครับ ว่าคนไข้เนี่ยเขามี bradycardia หรือเปล่า หรือเริ่มมี side effect ของยา เช่นมีภาวะ syncope หรือ orthostatic hypotension หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดคนไข้เนี่ยเขามีภาวะ mood disorder นะครับ มี depression มีอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดนะครับ เราอาจจะเลือกใช้ยาในกลุ่ม anti-epileptic drug นะครับ เช่น topiramate นะครับ ซึ่งโดสก็ 25 มิลลิกรัมต่อวัน และมีการ titrate dose เพิ่มเรื่อยๆนะครับ หรือให้เป็น valproic acid ครับ ซึ่งยา 2 กลุ่มนี้นะครับ ก็เป็นยาที่เหมาะสมที่คุณหมอสามารถเลือกใช้ได้ในเวชปฏิบัติครับ ต่อมาก็เป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เราอาจจะเลือกใช้เพื่อป้องกันการปวดศีรษะไมเกรนได้ก็คือ antidepressants และ calcium channel blocker นะครับ ยากลุ่ม antidepressant นะครับ เช่น tricyclic antidepressant นะครับ amitriptyline nortriptyline นะครับ ก็สามารถให้เพื่อป้องกันไมเกรนได้เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญนะครับบอกเลยว่ายากลุ่มนี้นะครับ ก็มีอาการมึนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มีอาการง่วงนอนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอนะครับต้องเลือกคนไข้ให้เหมาะด้วยนะครับ ถ้าคนไข้สูงอายุ การให้ยากลุ่มนี้อาจจะเพิ่ม risk falling และ syncope ได้นะครับ ส่วนถ้าคนไข้มีอาการเวียนศีรษะร่วมด้วยนะครับ ยา flunarizine นะครับ ก็อาจจะช่วยป้องกันไมเกรนด้วย แล้วก็ช่วยลดอาการเวียนศีรษะด้วยครับ Take home message สำหรับ mini lecture นี้นะครับ คุณหมอจะต้องใช้ Snoop P นะครับในการที่แยก secondary headache ออกก่อนเสมอ ก่อนจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคไมเกรนนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าคนไข้เป็นโรคไมเกรนแล้ว อย่าลืมเลือกใช้ยาแก้ปวดทั่วไปก่อนเสมอในโดสที่เหมาะสมนะครับ เลือกโดสให้เหมาะด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราเลือกโดสไม่เหมาะเนี่ยก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยไม่หายจากอาการปวดศีรษะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนไข้นะครับ จะต้องมีการปรับไลฟ์สไตล์นะครับ โดยหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นไมเกรนด้วยเสมอนะครับ ถึงจะทำให้อาการปวดไมเกรนของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับ และนะครับเราแนะนำคนไข้ว่าให้ใช้ยาป้องกันแก้ปวดไมเกรนเมื่อมีข้อบ่งชี้นะครับ คุณหมออาจจะให้ยาแก้ปวดไมเกรนเมื่อเห็นว่าคนไข้เนี่ยเขาเริ่มกินยาไมเกรนเนี่ยเยอะนะครับ จนอาจจะมี side effect ได้นะครับ ซึ่งการกินยาเยอะนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการปวดศีรษะอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ที่เราเรียกว่า medication overuse headache ซึ่งโรคนี้นะครับรักษายากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกใช้ยาที่น้อยที่สุดนะครับ เหมาะสมที่สุด เพื่อให้คนไข้หายจากอาการปวดศีรษะ และหลีกเลี่ยงการใช้ยาที่มากเกินไปครับ